ลดไวลดเร็วลดแล้วหน้าเด็กนะครับ
ค่ะ
คือที่สำคัญลดแล้วหน้าเด็กแน่นอน วันนี้เป็นใครครับนะครับผลลัพธ์ InShape วันนี้เป็นใครบ้าง
ก็ วันนี้นะคะเป็นพี่สาวสวยมากนะคะ เพราะสวยที่สุด เพราะว่าพี่แซมบอกว่าหน้าคล้ายๆหนูนะคะ ก็จะสวยมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราส่งช่วงแรกหรือช่วงคุณค่า InShape ให้กับพี่ดาเลยค่ะ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
สวัสดีค่ะ
โอ้ละนอลูกว่าโลกเห็นเป็นฟอได้บ่นอน
ผ่านสไลด์ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดานะคะ ปรินดาบุญมาลีค่ะ ก็มีชิปคู่แล้วนะคะ คุณเชิดศักดิ์หวันเพชรอะค่ะ ตอนนี้อายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ เป็นมีอาชีพเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสนะคะ แล้วก็ติดตามดาได้นะคะ ผ่าน Facebook อะค่ะ ก็ชื่อปรินดาบุญมาลีเลยค่ะ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ upline ผู้เปิดโอกาสให้นะคะ พี่จันเจ้าสุดสวยของเรานะคะ แล้วก็คุณแม่อ้อยผู้มีแต่ให้ แล้วก็คุณคุณหมอคุณปุ่นนะคะ คุณหมอสารัตน์แล้วก็คุณปุ่นนะคะ ผู้เป็นเข็มทิศนำทางของดานะคะ ก็เดี๋ยวขอเล่าเล่าประวัติคร่าวๆก่อนนะคะ ก็ดาเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสอะค่ะ สิบเอ็ด ปีที่ Fitness First นะคะ แล้วก็ เจ็ด ปีที่ Virgin Fitness ค่ะ ก็อยู่ในวงการนี้มาเกือบเกือบยี่ยี่สิบปีอะค่ะ เกือบเกือบนะคะ <laughs> เทรนเนอร์ก็มีโอกาสอ้วนได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องงงว่าทำไมต้องเออจะเล่าที่ไปที่มาของการเข้าโปรแกรมก่อนนะคะ ก็คือแน่นอนอะดาอยู่ในเอ่อเป็นเทรนเนอร์ที่ฟิตเนสอะค่ะ ก็มีลูกค้าที่มาเข้าโปรแกรมกระชับกล้ามเนื้อลดน้ำหนักเลยเหมือนเหมือน InShape เราเลยอะค่ะ ก็คือโปรแกรมคล้ายๆกันเลยค่ะ ก็คือมีเทรนเนอร์มี member ที่ดูแลก็ประมาณพันกว่าคนนะคะ ก็หนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือ <laughs> upline ดานั่นเองนะคะ พี่จันเจ้านะคะ กดแปดแปดให้พี่จันเจ้านะคะ เป็นผู้แนะนำดานะคะ เข้าสู่เข้าสู่วงการนะคะอ่า InShape นะคะ ก็ ง่ายๆก็คือพี่จันเจ้ามา train กับดาค่ะ แล้วก็หยุดไปปีหนึ่ง แล้วก็มาเจอดาใน เอ่อโทรโทรตามนะคะ โทรคุยแล้วก็นัดมาเจอกันที่สตาร์บัคอะค่ะ แล้วก็มาพี่จันเจ้าไม่ได้ train กับดาปีหนึ่งอะค่ะ แต่ตอนที่ train กับดานี้แบบหุ่นไม่ได้ขนาดนี้มาเจอกันแล้วแบบเห็นหุ่นพี่จันเจ้าแบบว้าวมากอะค่ะ แบบแปลงร่างเลยอะค่ะ เอลยี่เอ่อ เอล เอส อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแบบซิกแพคร่องสิบเอ็ดเห็นแล้วก็ว้าว แล้วแบบเกิดจุดประกายอะค่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่โควิดโควิดเข้ามาด้วยนะคะ รายได้ของเทรนเนอร์แต่ก่อนก็ รายได้เกือบเดือนละแสนเหมือนกันนะคะ แต่ แต่เมื่อเมื่อเมื่อเจอโควิดแน่นอนค่ะรายได้กลับเป็นศูนย์เป็นศูนย์เลยแหละนะคะ ก็มาเจอพี่จันเจ้าพี่จันเจ้าก็เลยแนะนำว่าเออมันสามารถทำธุรกิจได้ด้วยดาก็แบบเออสนใจสนใจก็เลย ก็เลยลองลองเข้าโปรแกรมดูอะค่ะ ว่ามันเป็นยังไงอะค่ะ ก็ก็เนี่ยค่ะ ก็คือรูปแต่ก่อนก็ดูที่รูปได้เลยนะคะ <laughs> ที่ที่เวอร์จินอะ ก็คือมีลูกสาวหนึ่งคนนะคะ ก็คือสาเหตุที่อ้วนก็แน่นอนนะคะ ก็เป็นธรรมดาธรรมดาของมนุษย์แม่นะคะ ก็มีทานจุกทานจิกบ้างเป็นธรรมดานะคะ ก็น้ำหนักขึ้นก็ก็มั่นใจว่าตัวเองเป็นเทรนเนอร์นะคะ ไม่ คิดคิดว่ายังไงน้ำหนักขึ้นก็ยังไงก็ลดได้อยู่แล้วนะคะ ก็คือดาเข้าโปรแกรมสามเดือนนะคะ โปรแกรมเป็นแค่สามเดือนนะคะ ภายในสามเดือนคือลดไป สิบสามจุดเก้า กิโลนะคะ ก็คือเอวจากเอวห้า ห้านิ้วอะค่ะ ลดลงห้านิ้วนะคะ แล้วก็สัดส่วนที่หายไปนะคะ ก็คือมีซิกแพคได้เลยค่ะ แต่ก่อน แต่ก่อนเสื้อท็อปนี่เห็น member ใส่นี่ตัวเองแบบอยากใส่แล้วใส่ไม่ได้นะคะ ก็เหมือนรูปแรกเลยค่ะ ซ้ายมืออะค่ะ แล้วแล้วทีนี้ก็แบบ มาเข้าโปรแกรมอะค่ะ แปลงร่างเลยค่ะ แปลงร่างแล้วแบบเปลี่ยนไปเลยอะค่ะ ก็คือพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองภายในสามอ่าสามเดือนนะคะลดไป สิบสามจุดเก้า กิโลเลยค่ะ ก็เมื่อเราลดลดดีแล้วทีเนี้ย แฟนแฟนเราเห็นใช่ไหมคะ คือตอนที่เราเป็นเทรนเนอร์นี่ก็คือเรามั่นใจอยู่แล้วค่ะว่าแบบแน่นอนอะ โปรโปรแกรมเนี้ยมันคิดว่ามันลดจริงหรือเปล่าก็คือทดลองเลยค่ะ เดือนแรกค่ะ ดาก็คือ ทานกินกินนอนหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็แฟนออกกำลังกายหนักนะคะ ไม่ลงนะคะ แต่เนี้ย <laughs> หนึ่งเดือนผ่านไปดาลดไปสิบเอ่อสี่กิโลแฟนลงไปสี่ขีด ก็คือแนะนำส่งต่อให้แฟนนะคะ แฟนสามเดือนลดไปยี่สิบ หกจุดสามกิโลนะคะ ภายในสามเดือนนะคะ ล่องล่องก็มานะคะ กล้ามกล้ามนี้ ขึ้นขึ้นแน่นอนนะคะ กล้ามเนื้อ <laughs> ไม่ไม่แบบไม่ย้วยนะคะ ก็คือแบบเห็นแล้วแบบว้าวว้าวมากแล้วก็แน่นอนค่ะ โปรแกรมดีขนาดนี้นะคะ สามีเปลี่ยนร่างค่ะ ได้สามีใหม่แล้วก็แน่นอนค่ะ เราก็โพสต์ลง Facebook ค่ะ ก็มีคนตามมานะคะ มี member ตามมาอย่างที่ที่เห็นนะคะ ก็คือเกือบห้าสิบคนนะคะ มี member ตามเข้ามาเข้าโปรแกรมก็คือดากลับไปช่วงที่โควิดจบอะค่ะ ก็ไปออกกำลังกายเงี้ยใส่เลยค่ะ โชว์เลยค่ะ เรามั่นใจโชว์หุ่นเราเลย ทักง่ายแน่นอนค่ะ member มาเจอ <laughs> member มาเจอเห็นแล้วแบบเห็นหุ่นแล้วก็ว้าวแล้วก็แบบตามมาเข้าโปรแกรมเลยค่ะเกือบห้าสิบคนนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะคือแน่นอนอันดับแรกเราส่งต่อเพื่อนนะคะที่ที่ฟิตเนสนะคะก็คือเพื่อนก็คือครูต้นไม้ค่ะหนึ่งเดือนลดไปเจ็ดกิโลนะคะ แล้วก็ member พี่นกอย่างเงี้ยลดไปสิบโลนะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็พี่นกเหมือนกันค่ะ ก็สองเดือนก็มีซิกแพคเลยค่ะ ส่วนมากก็คือเข้าโปรแกรมมาแปลงร่างทุกคนนะคะ <laughs> แล้วก็คุณค่าที่ดาได้นะคะ จากจากโปรแกรมนี้คือแน่นอนแหละ หลักๆเลยแหละ ก็คือคือสุขภาพร่างกายของดากับแฟนนะดีขึ้น แฟนดาจากที่แบบเออแบบ นอนกลนอย่างนี้ใช่ไหมคะ นอนกลนก็คือหายนอนกลนเปลี่ยนไซส์เสื้อผ้าก็คือไม่ต้องใส่ไซส์เดิมจาก สี่ เอ็กซ์ แอล ก็ลดลงเหลือ เอ่อไซส์ M ไซส์ L นะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่เราแบบรู้สึกว่ามันได้คุณค่า คือเราได้นำสิ่งดีๆให้กับ member member มาขอบคุณเราอะค่ะ เราจะรู้สึกดีมากนะคะ ก็แบบ ก็ก็คือทุกทุกครั้งที่เราแบบดูแลเหมือนที่เราเป็นเทรนเนอร์ค่ะ เราดูแลเรื่องออกกำลังกายเขา member ก็แบบมาขอบคุณเราก็รู้สึกแบบเออแบบ ดีใจกับ member สุขภาพดี อันนี้ก็เหมือนกันนะคะก็คือเราบอกต่อโภชนาการดีๆให้กับ member อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า member เปลี่ยนร่างเงี้ยแปลงร่างได้ก็แบบมาขอบคุณเรา เราก็รู้สึกว่าเออรู้สึกว่าเรามอบสิ่งดีๆให้กับ member เหมือนเราเจอแล้วอะค่ะ เราก็อยากแนะนำให้คนต่อๆไปค่ะ มอบสิ่งดีๆให้นะคะ อ่าก็คือเนี่ยค่ะก็คือแน่นอนนะคะคือแฟนกับดาก็คือได้คุณค่าจากเรื่องนี้เลยค่ะคือเรามีลูกแค่คนเดียวเนาะเราก็แบบเขาเรียกว่าอะไรเราก็ต้องสุขภาพดีนะคะเราก็แบบอายุมากขึ้นเราไม่อยากเป็นภาระให้ลูกเราอะค่ะเราอยู่กับลูกนานๆอ่ะเราได้คุณค่าจากสิ่งนี้มากๆเลยค่ะสุขภาพดีขึ้นแปลงร่างนะคะ เนี่ยเลยค่ะแรงบันดาลใจที่อยากให้ลดน้ำหนักก็คือลูกสาวเลยค่ะ <laughs> น้องเจด้านะคะก็คือเป็นแรงเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เราอยากให้เราทำแบบมอบสิ่งดีๆโปรแกรมนี้ให้กับคนที่เรารักอะค่ะ กับผู้คนมากมายค่ะที่ที่แบบตามเรามาเนี่ยค่ะ ก็คืออยาก เขาเรียกว่าอะไรอะ เออเรามีความฝันเนาะเรามีความฝันแน่นอนแหละความฝันของเราก็คือระดามีมีแบบ ความฝันก็คืออยากให้ลูกเรียนโรงเรียนดีๆอยากจะมีรายได้ดีๆมีบ้านแบบ มีสระว่ายน้ำอย่างเงี้ย แน่นอนเด็กไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แน่นอนนะคะก็คือลูกลูกสาวได้ยินคุณหมอสารัตพูดนะคะก็แบบเกิดแรงบันดาลใจอะค่ะทำให้เราแบบมีความ มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในโปรแกรมอะค่ะ แล้วก็สุดสุดท้ายสุดท้ายแน่นอนค่ะเราก็คือบอกต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะมันก็ก่อเกิดรายได้แก่เราอยู่แล้วอะค่ะก็เดือนแรกก็ทำให้ดาเป็นแบบทัพทีมอะค่ะมีรายได้ก็คือ เอ่อเนี่ยค่ะประมาณเนี้ยค่ะเยอะกว่าเงินเดือนเทรนเนอร์นะคะเทรนเนอร์ก็เดือน <laughs> ก็เจ็ดแปดหมื่นกับแสนนะคะแต่นี่คือหนึ่งเดือนก็ว้าวเลยค่ะหลังจากนั้นมาเราก็ก็เบรกต่อเนื่องอะค่ะ ก็สุดท้ายก็อยากจะฝากบอกทุกๆคนนะคะก็คืออยากจะให้ทุกคนเชื่อแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในโปรแกรมค่ะทุกอย่างก็จะเปลี่ยนชีวิตคุณเองค่ะดาทำได้ทุกคนก็ทำได้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงกดแปดแปดแปดให้พี่ดาด้วยค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะพี่วันลอย เดือนหนึ่งได้สองอ่ะสองแสนห้าปัดขึ้นให้นะคะ ลดไปสิบสี่หนูปัดขึ้นให้หมดเลยสิบสี่กิโลนะคะ ได้กลับคืนมาสองแสนห้าคือคุ้มมากพี่วันลอยอยู่กับหนูไหมคะ
อยู่ครับยังอยู่ยังอยู่
โอเค คือว้าวมากคือส่งต่อด้วยความธรรมชาติและเป็นและความสุขอะและได้ความสุขกลับมาได้คำขอบคุณนะคะ
ขอพูด
สุดยอดมากเลยเนาะพี่วันลอยเนาะแล้วพี่วันลอย โดนใจตรงไหน
มันเป็น อ่ามันเป็นความสุขความสุขของการส่งต่อเวลามีคนมาขอบคุณเรานะครับความรู้สึกมันมันฟูในใจนะและที่ชอบสุดก็คือแรงบันดาลใจ
ใช่
ลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพเราดีไม่เป็นภาระให้ลูกนะครับ พี่ก็เข้าโปรแกรมลดน้ำหนักเพราะว่าไม่อยากคืออยากอยู่กับลูกไปนานๆนะครับลูกสาวพี่จะเรียนหมอ เราก็ต้องอยู่รอลูกประสบความสำเร็จโดยที่เราไม่แก่เราเด็กหน้าเด็กลงทุกวันนะครับ
และเราก็ไม่อยากไปเป็นคนไข้ให้เขารักษาด้วยใช่ไหมคะ
โอ้ ใช่ครับลูกสาวจะเป็นหมอฟันนะครับ ความมั่นใจลูกสาวเราก็ต้อง
อ๋อโอเค
ทำธุรกิจต่อนะครับ โปรแกรมต่อไปนะครับโปรแกรมต่อไปเป็น มีเดือนนี้เป็นเดือนเริ่ม เอส โอ พี ใหม่นะครับ
อือฮึ
เริ่ม new เอส โอ พี นะ